เตรียมเฮคลังเปิดลงทะเบียนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ บัตรคนจนรายเดิมเตรียมเอกสารอะไรบ้าง รายใหม่ได้ทุกคนหรือไม่ ฟังรายละเอียดในคลิป สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ มาพบกันในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเช่นเคยค่ะ ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ จะเป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มไหน เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิป ข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ นายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง เปิดเผยว่ากระทรวงการคลังเตรียมเปิดให้ประชาชนที่มีรายได้น้อยเข้าลงทะเบียนรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพิ่มเติม รอบใหม่ในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยขณะนี้นะคะอยู่ระหว่างให้แบงก์รัฐ เช่นธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน และธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร เสนอเงื่อนไขการจัดทำระบบเพื่อลงทะเบียนดังกล่าว คลังกำลังเปิดให้แบงก์รัฐเสนอเงื่อนไขการเสนอตัวเป็นผู้จัดทำระบบการลงทะเบียนบัตรคนจน และการใช้บัตรคนจน เพราะรอบนี้นะคะกำหนดให้ใช้บัตรประชาชนแทนบัตรคนจนใบเดิม แต่บัตรคนจนใบเดิมนั้นสามารถกดเงินสดได้ ฉะนั้นก็จะต้องมาดูว่าเมื่อใช้บัตรประชาชนแล้วจะสามารถกดเงินสดในช่องทางใดได้บ้าง เบื้องต้นนะคะน่าจะใช้ลักษณะการผูกพร้อมเพย์กับแบงค์นายสันติได้กล่าวไว้อย่างนี้นะคะสำหรับการเปิดให้ลงทะเบียนรอบใหม่ คาดว่าจะมีจำนวนผู้มีรายได้น้อย รับสิทธิ์มากขึ้นจากเดิม อยู่ประมาณ ยี่สิบ ล้านคนเลยนะคะ เนื่องจากสถานการณ์เศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ในช่วงที่ผ่านมา ได้ส่งผลกระทบต่อรายได้ของผู้มีรายได้น้อย แหล่งข่าวจากทางกระทรวงการคลังนะคะ กล่าวว่าสาเหตุที่กระทรวงการคลังต้องเปิดให้มีการลงทะเบียนรอบใหม่ เนื่องจากข้อมูลผู้ถือบัตรคนจนในปัจจุบันเป็นข้อมูลในปี สองพั พันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยที่ผ่านมานะคะยังมีกลุ่มตกหล่นที่ไม่สามารถเข้าถึงโครงการประกอบกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ส่งผลกระทบต่อการดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจ ดังนั้นนะคะจึงจำเป็นต้องมีการลงทะเบียนรอบใหม่เพื่อเพิ่มความแม่นยำในการระบุตัวผู้มีรายได้น้อยและมีข้อมูลที่เป็นปัจจุบันตลอดจนเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดสรรสวัสดิการสังคมของรัฐให้แก่ประชาชนกลุ่มเป้าหมายได้ดียิ่งขึ้น ทั้งนี้คาดว่าจะมีประชาชนผู้สนใจลงทะเบียนร่วมโครงการประมาณ ยี่สิบ ล้านคน ซึ่งรวมถึงผู้ถือบัตรคนจนในปัจจุบันประมาณ สิบสาม ล้านคน และผู้เข้าข่ายได้รับสิทธิ์รายใหม่ แหล่งข่าวกล่าวอีกด้วยนะคะว่ากระทรวงการคลังได้ประมาณค่าใช้จ่ายสำหรับการลงทะเบียนในครั้งนี้จำนวนกว่า ห้าร้อยหกสิบ ล้านบาท ประกอบด้วยค่าจ้างเหมาบริการ ระบบลงทะเบียนและการยืนยันตัวตน กรณีใช้บัตรประชาชนแทนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ล้านบาท และค่าใช้จ่ายสำหรับการรับลงทะเบียนหน่วยที่รับลงทะเบียน ได้แก่ธนาคารธกส ออมสิน กรุงไทย กรมบัญชีกลาง กระทรวงมหาดไทย สำนักงานเขตกรุงเทพมหานคร และสำนักงานเมืองพัทยารวมค่าใช้จ่ายประมาณ สี่ร้อย ล้านบาท และสำหรับคุณสมบัติผู้ลงทะเบียนนั้นได้มีการปรับปรุงจากเงื่อนไขเดิมที่พิจารณารายได้เป็นรายบุคคล เป็นรายครอบครัวโดยกำหนดรายได้ต่อหัวไม่เกิน หนึ่งแสน บาท และยังกำหนดเงื่อนไขใหม่ที่ผู้ลงทะเบียนต้องไม่มีการถือครองบัตรเครดิต ไม่มีหนี้สิน บ้านราคาไม่เกิน หนึ่งจุดห้า ล้านบาท และไม่มีหนี้สินยานพาหนะ รวมไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาทด้วย ส่วนทรัพย์สินอื่นๆ เช่น อสังหาริมทรัพย์ และเงินฝากจะใช้เงื่อนไขที่ใกล้เคียงกับเงื่อนไขเดิม แต่จะพิจารณารวมทรัพย์สินของบุคคลในครอบครัวด้วย และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ